ำหรับรอยดำแผลเป็นบนใบหน้านะคะ มินแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเจลหอยทากสมานผิว ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของเมือกหอยทากช่วยขจัดเซลล์เสื่อมสภาพกักเก็บความชุ่มชื้นอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ช่วยลดพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ หอมแดงช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดการอักเสบ ใบบัวบกนะคะ ก็คือลดการอักเสบกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ว่านหางจระเข้ลดอาการแพ้สมานผิวอะลันโทอินนะคะ เสริมสร้างการสร้างเนื้อเยื่อเนาะนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพวกวิตามิน B3 นะคะช่วยในเรื่องความสว่างกระจ่างใสปรับสีผิวให้สม่ำเสมอเท่ากัน ตัวนี้ของเรานะคะก็คือจะมีทั้งหมด 3 ขนาดเนาะ120 ml 15 ml แล้วก็ 5 ml ค่ะ คือตัวนี้มันดูเหมือนเป็นเจลลบรอยแผลเป็นใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมินใช้เป็นสกินแคร์ทั่วไปเลย เพราะว่าล่าสุดนะคะ มินเพิ่งไปทำเลเซอร์มาเนาะก็คือ pico แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมาทะเล มันก็ทำให้เกิดแบบพวกฝ้ากระจุดด่างดำเยอะมาก ตัวนี้ก็คือช่วยลดลง แล้วก็ปรับผิวมินนะคะ ให้กลับมาสว่างสม่ำเสมอทั่วกัน เดี๋ยวมินจะติดลิงก์สินค้าทั้ง 3 ขนาดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ